ระวังบีมระวังนะ อ้าวลูกนกถึงรังแล้วรอแม่นกมาป้อนอาหาร <laughs> เออ ลมเย็นไหม ลมเย็นเหรอ อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ป้าบากับแม่บีมาอยู่ที่ U&ME นะที่กาญจนบุรีเป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่เล็กๆอ่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าเป็นไงอ่ะเราสั่งอาหารเสร็จแล้วนะเราเข้าไปข้างในกันอ่าใช่เอาเข้าไปกินข้างใน
รีบรีบ
นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับที่นี่เขาจะเน้นแบบจุดถ่ายรูปเยอะนะอืม อ๋อตรงนู้นทำเหมือนญี่ปุ่นทางรถไฟนะ โอ้บีมนกฟลามิงโก้
นี่เดี๋ยวล่าสัตว์กัน
ล่าสัตว์เป่าคีล่าสัตว์
ล่าสัตว์อะไร
เต้นดิ
โอ้กังหันสวยอ่ะ เราเดินบนสะพานไม้ก่อนเนอะแล้วเราค่อยลงข้างล่างนะบีไปขึ้นหอคอยก่อนดีกว่านะนะ หอคอยหอคอยโอ้ตรงนี้สวยอ่ะ ไปครับตอนนี้เราจะไปขึ้นหอคอยสูงนะครับเราจะไปชมวิวด้านบนนะครับบีมบีมบีมไปนั่งนี่ตะข่ายนะ
ตอนนั้นนี่นึกว่ากระสอบทราย
ใช่กระสอบทราย
<laughs> ไม่ใช่กระสอบทรายโอ้ตรงนี้ถ่ายรูปสวยดูดิมุมบนมองไปข้างล่างสวยเลยอ่ะ
อุ้ยหวาดเสียว
ฮะ วัดเสียวอะไร เอาตูดลงเลยสิ
ว้าย
<laughs> บีมไม่ไม่กลัวกระโดดลงไปเลย แม่บีบอกตกใจเลย
ตกใจเลยบีมากไม่งั้นลงไป
แล้วถ้าเกิดบีมพุ่งเลยไปทำไงล่ะ อะไรแม่บีปกติไม่เคยกลัวอะไรนะครับแม่บีบอกเสียว เป็นไรแม่แม่บีนอนอืดไปแล้ว ไม่ได้ถ่ายไว้สต็อปไว้ บีมถ่ายรูปล่น ไม่ได้ถ่ายหยุดกล้องไว้เมื่อกี้
ไม่ได้เห็นชัดเจน
เอาไม่เอาไม่กระโดดเดี๋ยวตกลงไปโอ้โห ลมเย็นสบายวันนี้ไม่มีแดดเลยนะว้าวเหมือนไปเที่ยวชายทะเลเลยอะ หลับไปแล้วไปขึ้นหอคอยกันบีต้องดูลูกดีๆนะเนี่ยเห็นไหมทางขึ้นนี้มันจะเล็กมากต้องระวังนะครับ ค่อยๆนะบีมไม่ต้องรีบ แม่บีอะระวังด้วยนะครับโอ้ยโอ้ยอะไรอะไร โอ้โหเราทำดีๆสิโอเคเราขึ้นมาข้างบนแล้วครับวิวสวยงามมากๆเลยครับบนนี้ว้าว ดูสิ
ป๊าป๊ามีปั๊มน้ำมันด้วย
ใช่
และตรงนั้นก็
นี่อยู่ในปั๊มร้านกาแฟเนี่ย
และอันนี้ก็เป็นนาค่ะ
นี่อยู่ข้างบนมองเห็นวิวทั่วเลยนะ
ป๊าอันนี้คือนาข้าว
ใช่นะข้าวตรง
เขาจะมีจุดถ่ายรูปหลายจุด
นี้มีบันได ใช่ ลมเย็นไหมบีม
นี่
มีจุดถ่ายรูปทั่ว
ดูดูดู
อะไรกระสอบทรายเหรอ
ดูดู
มองเห็นแบบ
เนี่ย ที่ปลาบาสขึ้นมาดูดิ โอ้ขึ้นยากนะชันด้วย นี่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 เราเราระวังหัวด้วย
ก็เดี๋ยวเมื่อกี้เลย
หัวระวังหัวระวังชนเลข อ่า
มาบีมขึ้นรังนกกัน
ได้ แม่บีจะไปไหนจะไปไหน
เป็นลูกนก
รังนกอันไหน ฮะ นี่แม่บีเพิ่งผ่าตัดมาจะปีนอีกแล้ว เดี๋ยวน้องบีมกับแม่บีจะไปเป็นนกนะครับแม่บีเป็นแม่นกครับน้องบีมเป็นลูกนก <laughs> บินนะบินบินจะขึ้นหลัง ระวังบีมระวังนะ อ้าวลูกนกถึงรังแล้วรอแม่นกมาป้อนอาหาร <laughs> เออ <laughs> ลมเย็นไหม ลมเย็นเหรอ
นั่นมันไก่แล้ว
เสียงนกไม่ใช่เสียงไก่เจ๊กเจ๊กเจียงลิงแล้วอ๋อเขาทำดีนะลมลื่นดีนะอ่า
นี่หลับได้เลยเนี่ย
อ่าหลับไปก่อนเดี๋ยวมาปลุก ลูกนกหิวอาหารยังครับเดี๋ยวแม่นกจะไปเอาหนอนให้กินนะครับรอก่อนนะครับ เจี๊ยบเจี๊ยบแล้ว
ลูกไก่ สงสัยสงสัยฟักไข่ผิด
เออ
กลายเป็นลูกไก่
อ่าลงมาค่อยๆลง บีมทำท่าเลยอ่านี่ปาบาสติดไบโอฟาร์มกัมมี่มาให้น้องบีมด้วยนะเพื่อบางทีน้องบีมเขาอยากกินขนมอยากกินของขบเคี้ยวนี่เลย เอามาสี่สี่สี่รสเลยครับผมว้าว
น้องบีมจะกินสีอะไรลูก ไอ้เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนลูกนกก่อน
เก็บไป ฮะ
ลูกนกหิว
ลูกนกหิวเหรอเอาอะไรดีครับ เลือกสีสิ
สีม่วง
อันสีม่วงนี่อะไรครับกินอะไรองุ่น
กินองุ่นครับ
มีแคลเซียมครับมีแคลเซียม อ่ะแม่นกป้อนอาหารแม่นกลูกนกรอแล้ว
ลูกนกอ้าปากรอ
<laughs>
เอานอนมาแล้วแคทนอนมาแล้วแคทจุ๊บ หยับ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 
เคี้ยวดีๆเคี้ยวให้ละเอียดอืม
เคี้ยวให้ละเอียดด้วยนะครับ
มีพลังยัง ไปพร้อมไปต่อยังครับ เจี๊ยบ
นี่มันลูกไก่
<laughs> ผู้ใหญ่ก็กินได้นะแม่บีกินนี่อืมหอมอร่อย
อร่อย
อ่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นบันไดสวรรค์กันครับว้าว โอ้แม่บีเดินขึ้นไปแล้วอ้าวมอง หนึ่งสองสาม
เดินของเรา
อ่านี่ข้างๆบันไดมีทางเดินเล็กๆติดกับบ่อน้ำบ่อน้ำ
อยากกระโดด
เอามีชิงช้าให้นั่งด้วยตรงนี้ เออแม่บีแม่บีแม่บี <laughs>
โยกอะ
แม่จะคว่ำแล้ว โอ้นี่ไง ชิงช้าตรงนี้ไม่ร้อน ไหนลองแกว่งเบาๆสิ ไม่ต้องแกว่งเดี๋ยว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 แม่บีจะไงท้องไปดูนะ บีมจับดีๆนะถ้าลงถ้าปล่อยล่นนี้ตกน้ำนะ เป็นไรอ้าปากลูกนกจะกินอาหารอีกแล้วมั้งบีม บีลูกนกจะกินอาหาร
แหมสบายเลยนะ
โอ้ยลูกนกขออาหารครับ อย่าแกว่งวนๆอย่างนั้นดิเวียนหัวนี่แม่บีบอกว่าขอพักยกก่อนกินน้ำ กินน้ำกินขนมเค้กโอ้โหเค้กส้ม อ้วนเลยอะขนมเค้กอะ เติมพลังเติมพลัง ไปครับไปกันต่อเดี๋ยวทีนี้เราจะพาไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ขอแม่
เราต้องลอดสะพานไม้ก่อนเออบีบีบีระวังหัว <laughs> เดี๋ยวก็หัวชน ลอดสะพานไม้ก่อนครับ แล้วก็จะไปโผล่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
จะพาขึ้นทางรถไฟ
ใช่ครับเราจะพาไปทางรถไฟนะครับ
จะไปรถไฟจะไปโบ
ว้าว ถึงแล้วครับทางรถไฟประเทศญี่ปุ่น ว้าวเป็นจุดถ่ายรูปไงเขาตกแต่งให้เหมือนบรรยากาศประเทศญี่ปุ่นอ่านี่ เดินไประวังนะ ทำอะไรทำอะไรเดินบนรางรถไฟเหรอ โอ้โหฝึกการทรงตัวฝึกการทรงตัวอ้าวเดินเดินเดินยังไงยังไงยังไง <laughs> เดินไม่ได้มันเล็กมันเล็กรางมันเล็ก เอออะไร อุ้ยมีตู้กดน้ำด้วยอ่ะ กดได้จริงมา กดได้จริงบีมบอก อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าสถานีรถไฟเนี่ยมีที่นั่งรอรถไฟเออเอาทำอะไรบีมเมื่อกี้เป็นอะไร เอากลวยออกมาทำไม กลวยยักษ์กลวยยักษ์ นั่งรอรถไฟอ่ะ นี่ตรงนี้คืออะไรครับไหนเราดูซิ อ๋อเป็นแผ่นไม้ แผ่นไม้เขียนชื่อเนี่ยแล้วก็ ผูกไว้ใครที่มาเหมือนแบบว่ามาถึงแล้วนะเนี่ยเต็มเลยใครอยากมีชื่อก็เขียนติดแผ่นไม้
น้องไม่ขอเขียน
นี่ไงตรงนี้เขามีป้ายไม้ให้เขียนบีมมาเขียนเร็ว อ่า <laughs> ยิ้มยิ้มนี่เขียนอะไรบีมแล้วก็น้องบีมแม่บีอ่ะไปไปไปพูกไปพูก
น้องบี
แม่บีอยากขึ้นหลังนกหัวใจครับ ถ่ายรูปครับมุมถ่ายรูปว้าว อ๋อตอนนี้แม่บีอยู่บนรังนกรูปหัวใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้ตรงนี้ถ่ายรูปสวยข้างหลังเป็นหอคอยอ่าลมเย็นสบายแม่บีบอก โอ้ตรงนี้ดูสิ กังหันหมุนติ้ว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 สวยอ่ะหมุนพร้อมกันหลายๆอัน
ป้า
อะไรครับ ตอนนี้เรามาสำรวจนกฟลาเมงโก้ครับเป็นฟาร์มนกฟลาเมงโก้ครับตรงนี้
ราชา
ราชาอะไร
นี่ไงโอ้ยนกจิก
<laughs> บีมช่วยแม่ดินกจิก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราออกจาก U and Me แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะครับอ่าไป
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.